นี้เราอยู่ที่อบต.เหล่าพลค้ออำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร วันนี้จะสาธิตการทำ EM สูตรมหัศจรรย์นะหรือ EM สูตรครูเอ็มเอาไปใส่ยางพาราแล้วได้มีดละ2 กิโลต่อต้นนะต่อต้น อันดับแรกน้ำ200 กิโล ส่วนที่2กากน้ำตาล3 กิโลใส่ครับเจ้าเท กาว พอ กากน้ำตาล3 กิโลนะต่อไปเกลืออยู่ไหนเกลือ1 กิโลอันนี้ใส่แล้วนี่เกลือ1 กิโลต่อไป หัวเชื้อ EM 1 ลิตรต่อไป ทุ่งเศรษฐี3ถุงกับ3ถุงแล้วก็เนเจอร์แคร์สูตรครูมนัส1ถุงมีแค่นี้ครับนะน้ำ200 ลิตร ผสมให้เข้ากันปิดฝาให้แน่น15 วันเอาไปใช้นะ15 วันไปใช้ เวลาจะใช้นะถ้าเป็นนาข้าวทุเรียนนะยางพารานะ1 ลิตร ส่วนผสม EM ส่วนผสม1 ลิตรต่อน้ำ40 ลิตรนะครับเนะทีนี้ถามว่ามันมีข้อเสียไหมมี ราคามันถูกครับลิตรหนึ่งตกประมาณ3 บาท เขาไม่เชื่อเพราะราคามันถูกเข้าใจบอกผู้ใหญ่อ้าวสวัสดีครับ